มาครับมาครับ ขี้คร้านครับแลงนี้ จัดเมนูง่ายๆเลย คั่วผักดอง ครับผมคั่วผักดองใส่ไข่ วันนี้ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ ผมใจผักกาดดองแบบส้มเอาไปล้างน้ำสักสองสามน้ำก่อนนะให้มันหายส้มเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาซอยรอไว้เลยครับ พริกแดงซอยสัก สามสี่ เม็ดเนาะ เพิ่มสีสันมาได้ครับนี่ หอมเตรียมตุบเนาะ ผมจะใส่หอมแดงด้วยนะครับ เพิ่มความหวานเนาะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมละ ขั้นดังไฟใจแก๊สนี่แหละครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักหน่อยเนาะ หอมเตรียมตุ๊บเอาใส่ลงไปเลย ไข่ไก่สองแกนนะครับวันนี้ ตักไข่ที่คั่วพักไว้ก่อนเนาะ จากนั้นใส่ผักดองกับหอมแดงลงไปครับ น้ำมันหอยครับ สักน้อยเนาะ ซอสให้น้อยครับเพิ่มความหอม ชูรสนี่ขาดไม่ได้ครับผม <laughs> ความชอบส่วนตัวครับมาใส่บะล้ำเนาะ ผงปรุงรส จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นครับผม พริกแดงซอยใส่ลงไปเลย ไข่ไก่คั่วเอาใส่ไปตอนนี้นะฮะ เมนูง่ายๆกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆอย่างคือเห็นแล้วเมนูนี้ มาครับมาครับมาจิ้มคั่วผักดองใส่งุ่นใส่ไข่สุดอย่างมากินแรงนะกันครับ ฝนตกครับวันนี้นะ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับนะมา นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำพริกคานะครับแป้งคนเดียวเนาะ นี่เลยครับ มาครับ อืมได้จิ้นนึงกันเนาะครับเนาะโอ้น้ำพริกคาเมาะ เผ็ดเหรอ นี่ครับ ไข่คั่วเขาใส่บอลลูนนะครับ ยังมีความเป็นไข่อยู่นะครับเนาะมันจะบะแหลวลงไปครับ มาครับ กุ้ยน้ำพริกคาก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยผัดผักดองนะ นี่นะ มาครับผม อืม เหมาะเผ็ดเหมาะ นี่ฮะ